สิ่งมีชีวิตใหม่ร่างกายแข็งแรงหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็ใส่ความปัญญาอ่อนลงไปสักหน่อย <laughs> เหมาะสมเป็นที่
ป้า
ตายแล้ว คุณลูกป้า ว่าไงลูกไม่ได้เจอกันนานนะ
คุณเข้าใจดีนะว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม และคุณคงไม่สามารถทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงธรรมชาติ หรือใจของป้าได้ แต่ป้าก็ผิดสัญญากับคุณจริงๆ
พรุน
สัญญาที่ป้าบอกว่าคุณจะได้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตใสๆสวยๆ มีพิษป้องกันตัวไม่ต้องคิดอะไรลอยเล่นอยู่ในน้ำทะเลไปวันๆ
อยากพูดเรื่องนี้อีกแล้วเหรอป้าก็เคยบอกไปแล้วไงว่าป้า
ไม่ป้า คุณโตมากพอที่จะรู้แล้วว่าอ้อนวอนต่อป้าไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้ มีแค่การแก้แค้น
แก้แค้นต่อป้างั้นเหรอ
<laughs> คุณจะทำแบบนั้นไปทำไม ป้าเป็นผู้มีพระคุณ ป้าเป็นคนสร้างคุณและพี่น้องคุณขึ้นมา อีกอย่างต่อให้คุณทำไปก็คงทำไม่สำเร็จ คุณต้องการวิญญาณของคนคนหนึ่ง
อย่าบอกนะว่า
วิญญาณของคนที่คิดค้นน้ำจิ้มซีฟู้ดน่ะ
พรุนคนคนนั้นน่ะเขาอยู่ที่สวรรค์เพราะเขาทำกรรมดีจากสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมา ทุกๆ ครั้งที่มีคนนึกขอบคุณน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็ได้บุญเพิ่มขึ้นป้าคิดว่าคงไม่มีทีท่าที่เขาจะลงมาจากสวรรค์เร็วๆนี้หรอก
เขาทำกรรมดีด้วยการคิดค้นอาหารสุดอร่อยให้มนุษย์แมงกะพรุนมีพิษแท้ๆ รสชาติก็ไม่มีจืดๆชืดๆยังจะหาวิธีการเอามาแล่เอามาล้างจนไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ นี่ยังไม่ได้พูดถึงพี่เป้านะ ที่มีทั้งหนามมีทั้งพิษ มนุษย์ยังจะ
ป้าเข้าใจนะแต่
ถ้าป้าตัดสินใจไม่ยกวิญญาณของคนคิดค้นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้พุนทะเลจะต้องลุกเป็นไฟ
พรุน <sighs> การเป็นพ่อคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ช่วยไม่ได้ เลขาคิมค่ะท่านประธาน ส่งนิมิตให้มนุษย์ข้างล่างเริ่มเอาอาหารทะเลมากินกับยำสิอาจจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจน้องพรุนกับพี่น้องเขาได้สักพักหนึ่งชั่วจริงๆพูดอะไรหรือเปล่าเลขาคิมเปล่านี่คะแก่แล้วหรือเปล่าก็เลยหูฝาด